นกตัวไม่ใหญ่ครับตัวเล็กๆครับ นี้ก็เล็กๆครับ สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านครับผม วันนี้ก็ออกหมายนะครับ หมายแรกก็ เมื่อตะกี้ไปบ้านตะดมนะครับบ้านแดงบ้านตะดมครับผม ไม่มีนกป่าขันเลยครับผม เลยขี่เลาะมาตรง ใกล้ๆกับหนองฉลองนะครับ อบต.หนองฉลองครับผมอยู่ฝั่งนี้ครับผม แต่มาใส่อีกฝั่งนึงครับผม นกก็เงียบครับผมไม่ค่อยมีนกขันเลยครับ นกป่าไม่มีเลยครับ ตัวเดียวครับผม ขันอยู่ตรงนี้ครับอยู่ ต้นนี้ครับ อยู่ใกล้ๆนะครับ เห็นขันอยู่ตัวเดียวครับผม นกเงียบครับผม ไม่ค่อยมีนกขันนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูหมายครับผม ลมก็แรงครับวันนี้ ลมค่อนข้างแรงมากเลยครับ วันนี้ก็เอามาสองต่อนะครับผม เอาพะเนียดเสือตบตูดไอ หยิบมันนะครับ กับไอ สายด่วนครับผม นกหลักครับ นี่ครับว่าจะไปใส่อยู่ใต้ต้นพอกนี่ครับ นี่ครับ ตรงร่มพอกนี่ครับ ตะกี้มันก็ทำอยู่ใกล้ๆนะครับ ตัวหนึ่งครับ ขันตัวเดียวเองครับ ผมว่ามันลงหากินก็ไม่รู้ครับผม เดี๋ยวลองใส่ดูครับเนี่ยพะเนียดว่าจะเอาไปใส่ตรงนี้ครับผม ข้างๆสระนี่ครับ ใส่ต้นนี้ครับ โอ้ลมแรงครับวันนี้ เดี๋ยวมาลุ้นครับผมว่าจะมีนกป่ามาสู้หรือเปล่าครับ ผมใส่ต้นสะแบงนะครับ อยู่ใกล้ๆสระนะครับ เผื่อมีนก ป่ามาหากินน้ำครับ นี่ครับผมใส่ต้นนี้ครับผม จะไปใส่ นกหลัก ใต้ต้นพอกนะครับ ใส่ไว้ตรงนี้ครับ เดี๋ยวมาลุ้นครับผม นกกำลังเรียกใส่กันครับผม เรียกไปเรียกมามาเต็มเลยครับผม นี้ นกมันอยู่พุ่มนี้ครับบินมาพุ่ม นี่ครับพุ่มนี้ครับ เรียกใส่กันอยู่ครับ ดีจังหวะ เขามาวัวให้น้ำครับผม นกบินออกเลยครับ เดี๋ยวมา ใส่ไม้ครับผม เดี๋ยวรอให้เขาเอาน้ำให้วัวก่อนนะครับ ครับผม ให้น้ำเสร็จแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้นกกำลังจะเข้าครับ ครับ ไม่รู้ มันบินออกไปยังครับ เดี๋ยวมาลุ้นใหม่ครับผม นกต่อหยุดไปเฉยๆเลยครับ นี่ครับนกป่ามาอยู่ตรง ต่ำๆนี่ครับไม่ลงครับผม โอ้ เดี๋ยวจะย้ายไปใส่ตรงนู้นครับผมนะครับ ตรงบนคันแทครับ นกป่ามาใกล้ก็ไม่ทำเอานะครับ สายด่วน หยุดไปเฉยๆเลยครับ รู้ บนนกขแมวหรือเปล่าไม่รู้ครับ นกขแมวมันร้อง ตรงนี้ครับผม โอ้ยเสียดาย มาคูกันอยู่ต้นนี้ครับน่าจะได้ยินเสียงครับผม นกต่อก็ ทำหยุดทำหยุดครับผม อืม ก็ไม่ขันเลยครับผม ไม่รู้อะไรครับวันนี้ นกต่อไม่ค่อยทำเลยครับ ย้ายมาใส่ตรงกันแท้ครับ เมื่อตะกี้ใส่เนี่ย ใต้ต้นพอกนี่ครับ ไม่ลงครับ ลงมาใกล้ๆก็ไม่ไม่ลงหานกต่อครับ นี่ครับ อันนี้ใส่ตรงกันแท้ครับผม เดี๋ยวมาดูครับว่ามันจะลงหรือเปล่า อันนี้ไม่ได้ตั้งกล้องครับ เดี๋ยวดูตอน มันบินลง ติดนะครับ มาลุ้นครับผม ใส่อยู่ตรงทางซ้าย ต้นพอกนะครับสายต้นพอกใหญ่นะครับ ที่ใส่ตอนแรกนะครับ ตรงกันแทดำๆนะครับ นกป่าก็อยู่ไม่ไกลนะครับอยู่ เนี่ยอยู่ตรงแถวๆนี้นะครับเนี่ยครับบินไปต้นนี้นะครับ บินไปไม่ไกลครับ ถ้านกต่อขันน่าจะมาอีกนะ ไม่รู้นกต่อจะขันหรือไม่ขันครับ อากาศร้อนนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นไปเรื่อยๆครับผม ต่อก็ น่าจะเห็นอะไรครับ น่าจะเห็นนกแมวหรือเปล่าไม่รู้ครับ ไม่ค่อยได้ทำครับ ทำทำหยุดหยุดครับผม นกป่าก็ เสียงเล็กนะครับ หนึ่งกุ๊กครับผมเสียงเล็ก นกต่อขันนกนกป่ามาอีกแล้วครับ มาเกาะอยู่ต้นพอกต้นเดิมครับ มาเกาะอยู่ทางขวามือครับ แต่ยังไม่ลงครับ เดี๋ยวมาดูครับว่า มันจะลง ไปหานกต่อหรือเปล่า แล้วครับผม ลงแล้วคูแล้วครับ คูใส่นกต่อแล้วครับผม อาจจะมองไม่เห็นครับผม นะครับ เดินครับ คูใส่นกต่อครับ เที่ยวนี้ลงครับผม อาจจะมองไม่เห็นครับผม เดี๋ยวดูตอนเขาติดนะครับ คู่สองสามคำยืนอยู่นิ่งนะครับ ยังไม่เดินครับเดินอีกแล้วครับ ยืนนิ่งเลยครับไม่ค่อยเดินครับผมนกป่า อืม เดินเข้าไปหานกต่อคูคูใส่แล้วเดินออกครับ แต่อยู่ไม่ห่างนกต่อเท่าไหร่ครับ แต่ไม่เข้าไปใกล้บ่วงครับผม ยังยืนมองนกต่ออยู่ครับ แต่แรกคูคูอยู่ครับ นกต่อคูใส่มันก็คูครับ อืมครับอยู่ตรงใกล้ๆกองไม้ครับ ไม่ยอมเดินขึ้นไปหานกต่อ เดี๋ยวลุ้นไปเรื่อยๆครับ ไม่รู้จะเดินเข้าหรือว่าจะเดินออกครับ เห็นยืนอยู่นิ่งครับผม เห็นออกไปแล้วครับ โอ้ย เวลานกเข้าทีไรมีคนเข้าทุกทีครับผม มา น่าจะมาช้อนอะไรครับ อยู่ในสระนึงครับ เดินผ่านมาครับ โอ้ยเวลานกเข้ามี คนเข้าอยู่เรื่อยครับ โอ้ย บินออกไปแล้วครับ ครับผม น่าจะไม่ลงครับ ตื่นคน บินออก ขึ้นต้น ต้นพอกครับ ไม่ลงเลยครับ เขามา ตักอะไร ไม่รู้ตักอะไรครับตักลูกปลาตักอะไร อยู่ข้างสระนี่ครับ เดินผ่านนกก็ นกป่าก็บินออกเลยครับ เนี่ยผม บินลงจากต้นนี้ครับ ต้นที่ใส่ตอนแรกนะครับ บินลงไป หานกต่อครับ คู่ใส่นกต่อนกต่อคู่คู่ บินลงเดินลงไปข้างล่างครับ ไม่ติดบ่วงครับ ไม่รู้มันเตะบ่วงมั้งเปล่าไม่รู้ครับ จะได้ก็ไม่ได้ครับผม นี่ครับผม เนี่ยมันลงฝั่งนี้ครับ ลงฝั่งนี้เดินเดินเดินมา โอ้โดนบ่วงเหมือนกันครับ นี่ครับ โดนบ่วงเหมือนกันครับแต่ว่าไม่รูดครับผม รูดนิดเดียวครับน่าจะโดน นี่ครับ เดินลงไปทางนู้น แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ครับผม ขึ้นมาตรงนี้พอดี คนก็เดินมา ช้อนอะไรไม่รู้ครับ บินขึ้นไปนู่นครับครับต้นเดิมครับ หายไปเลยครับ ไม่ลงเลยครับ เดี๋ยวเก็บนกก่อนครับผม นกพะเนียดก็ไม่ได้ยินเสียงขันเลยครับผม เออ เงียบกริบครับผม อากาศร้อนน่าจะถ่ายขนมั้งครับ ไม่ร้องเลย ครับผม เก็บแล้วครับ โอ้ไม่ไหวครับวันนี้ ใส่รอบแรกก็ นกเข้าก็โดน คนเอา น้ำให้วัวครับ ใส่รอบสองก็ นกลงก็ เจอคนมา <laughs> ช้อน ช้อนอะไรอยู่ในสระไม่รู้ครับ น่าจะช้อนปลาช้อนกุ้งครับผม เดินผ่านนกนกปลาบินออกเลยครับ ไม่ลงเลยครับคันนี้ โอ้ย ไม่ได้แต้มเลยครับ นกป่าก็ลงอยู่ครับ ลงแต่ว่า มันลงเหมือนกลัวๆครับผม ไม่ค่อยจะกล้าคูใส่นกต่อครับ นกต่อคูใส่ก็คูสองสามคำเดินออกครับ ไม่ไปถึงบ่วงเลยครับผม น่าจะเตะบ่วงแรกนะครับ บ่วงแรกก็ลูด ไม่สุดนะครับ แล้วก็เดินออกเลยครับผม นี่ครับก็เก็บแล้วครับผม ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ